แล้วก็ลอนับเป็นเพลไนวทยบ้างนะครับผมโอ้โหรู้สึกหลายคนเ่เริ่มได้ที่แล้วใช่ไหมและทำคนนี้คนเดนยังไม่เมาขอเสียงกันเลยนะ <S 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 หรือว่าสน,นใจดเนี่ยสน,นใจรถส,สองแถวนำเที่ยวคุณภาพดีแบบนี้นะครับก็ส,สามารถสอบถามได้ที่0 8 2ย7 7ปดส6งเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบสองหกแปดหกนะครับในคืนที่การด่วนเบิองชานของแบงค์ mm hmm. พาทัวร์ครับ <c oughs> คือสองแถวนะครับที่วัยรุ่นเนี่ยรู้จักกันดีนะครับโอโหเด็กแนลสายไปเด็กแนลช่วงนี้สึกไอทีเมืองดีเจจะมันอะไรเพื่อนเลยนะรู้สึกดีกี่มันพาไปไอ้เว้ี